Oh my god.
โชว์ให้กล้องหน่อยลูก
ต้องเสือมันคือต้องเสือ
ตรงกับการ์ดไหมลูกไหนดูการ์ดสิ
กัดกัดอ๋อคือน้องหมาไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ตรงนะฮะ
ไหนหันหน้าหากล้องชัดๆลูก ไหนลองดูข้างกล่องสิลูก
มันมี หลายตัวอยู่
ชื่ออะไรลูก
มัน นี่เหรอครับหน่อยครับกล่องนี้ใช่ไหมมันเป็นภาษาจีนนะฮะ
ไม่ดูรูปสิครับ
นี่ครับ
ตรงกับรูปไหมครับ
มันคือตัวนี้